ก็คือเปิดทั้งสองด้าน เปิดสองด้านปุ๊บเรียนฮะดูลักษณะ การเกิด คลื่นนิ่ง นะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมาเจอกันแต่ยังไงก็แล้วแต่มีกี่บับบับเดียว ที่พิเศษอ่ะ เธอเอามาประกบกันสิ มันจะได้หนึ่งลูปนะคะ มันจะได้หนึ่งลูปนั่นก็แปลว่า L ของเธอ เท่ากับ1ลูป1ลูปก็คืออะไรล่ะแลมด้าส่วน2เมื่อ1ลูปคือแลมด้าส่วน2นั่นก็แปลว่า แลมด้าของเธอ คือเท่าไหร่ครั้งเรียน 2L นะคะ แลมด้าของเธอคือ 2L 2L ไม่เขียนส่วนเดาซิเธอว่าส่วนเท่าไหร่นะ1เอาละต่อไป จะหา F ค่ะ ความถี่ครั้งแรกเลยนะนี่นะ ก็ยังคงใช้สูตรว่า V ส่วนด้วยแลมด้า V ก็ V ฮะ หารด้วยแลมด้าบังเอิญ แลมด้าคืออะไรคะ 2L นะนี่คือความถี่ ฉันขอใส่วงเล็บ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ F1 คือ V ส่วน 2L ทีนี้เลยนะพอมาเมื่อความถี่มากขึ้น ลูปจะเพิ่มทีละลูป เธอรู้ลักษณะนะ คือเราจะเพิ่มแทรกไปทีละลูปอะเพราะฉะนั้นลูปก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิมเลยนะฉันวาดรูปไม่ได้มาตรฐานนะ นี่มี2บับนะคะ งั้น ทั้งหมดดูแล้วมี2ลูปใช่ไหมคะเมื่อ2ลูปก็คือแลมด้า งั้นก็จะบอกได้เลยว่า L ของเราเนี่ย คือแลมด้า ทีนี้คำว่าแลมด้าก็คือพูดว่า2แลมด้า ส่วนด้วย2นะไม่ผิดกฎหมายนะคะเนไม่ผิดกฎหมาย นะ ไม่งงนะฮะครูก็ใส่อย่างนี้ได้ นะใส่อย่างนี้ได้ ไม่งงนะ ทำไมครูต้องทั้งที่รู้ว่ามันมี2ลูปคือแลมด้าทำไมต้องเขียนว่า2วงเล็บแลมด้าส่วน2เพื่อให้สอดรับกับครั้งแรก นะเพราะฉะนั้นเลยนะรูปนี้ งั้นแลมด้าเท่าไหร่ล่ะ นี่นะจริงๆแล้วแลมด้าคือตัวอะไรฮะตัวเนี้ย คือ L แต่ฉันจะเขียนว่าแลมด้าคืออะไร 2L ส่วน2เธอสังเกตนะ ข้างบนเป็น 2L 2L ข้างล่างนี่เป็นเลข1อันนี้เป็นเลขอะไรฮะ2เอาดูความถี่สิ ความถี่ก็เป็น F2 ละ ก็เหมือนเดิม V ส่วน lambda V ก็ V หารด้วย lambda แต่ lambda คือ 2L ส่วน 2 เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็จะได้เป็น 2V หารด้วย 2L เธอดูนะ เธอดู เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เธอไม่ต้องบอกว่างงนะ V หารด้วย lambda แต่ lambda คือ 2L ส่วน 2 ก็กลายเป็น 2V ส่วนด้วย 2L เห็นไหม 2V ส่วนด้วย 2L ฉันเขียนอย่างนี้แหละ เพื่อให้สอดรับกับตอนแรก นะเสร็จแล้วเลยนะ อันนี้เป็นความถี่ตอนที่ 2 ความถี่ตอนที่ 2 นี้ครูสามารถสรุปได้เลยว่า F2 ตัวนี้เป็น overtone ที่อะไร ที่ 1 แล้วก็เป็น harmonic ที่ 2 เพราะความถี่เป็น 2 เท่าของตอนแรก เห็นไหม2 F2 อ่ะคือ 2 วงเล็บ V ส่วน 2L V ส่วน 2L คือความถี่หมุนฐาน มันเป็น 2 เท่า นี่ของความถี่หมุนฐานก็เป็น harmonic ที่ 2 เอาละ ต่อไป เมื่อความถี่มากขึ้น loop เพิ่มอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นป่องป่องก็มี 2 อัน ก็เพิ่มทีละ loop ที่ loop แหละ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย มันมีทั้งหมด นะ1 loop 2 loop 3 loop นะคะ นี่นะฮะ1 loop อันนี้ ก็คือ lambda ใช่ไหมคะ lambda เอาอันนี้กับอันนี้มาประกบกัน ได้1นักเรียนพูดผิด เอางี้กันเลยนะนี่1 loop นี่1 loop 1 loop คือ lambda ส่วน2ใช่ไหมคะ lambda ส่วน2อันนี้ lambda ส่วน2อันนี้ lambda ส่วน2เอานี่ประกบกันก็ได้อีก loop หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็มี3 loop ก็กลายเป็น lambda ส่วน2บวก lambda ส่วน2บวก lambda ส่วน2ก็ได้เป็น L ของเธอ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่กันเรียนฮะ3 lambda ส่วน2เธอโปรดสังเกตตัวเลขนะ เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บจะหา lambda เตะ2ขึ้นไป แล้วก็หาด้วย3ฉันจะได้ว่า lambda เนี่ย คือ 2L ส่วนด้วย 3 คลื่นนิ่งท่อปลายปิดปลายเปิดนะ2ด้านนะ เธอคงเห็นนะฮะ เวลาพูดถึง lambda ปุ๊บตัวบนเป็น 2L ตลอด ตอนนี้ตัวล่างเป็นเลข3ละ เริ่มสุดตัวล่างเป็นเลข1เลข2เลข3มันตอบรับกันนะคะสอดรับกันนะฮะ เพราะฉะนั้น F3 ค่ะ ความถี่ครั้งที่3นี่คืออะไรล่ะความถี่ก็หาได้จาก v หารด้วย lambda v ก็ v หารด้วย lambda lambda คือ 2L ส่วน3 v หารด้วย 2L ส่วน3เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ได้เป็น 3v ส่วนด้วย 2L ฉันทำอย่างนี้ซะ ให้รู้ว่า v ส่วน 2L เป็นความถี่มูลฐาน และมันเป็น3เท่าเพราะฉะนั้นอีตันนี่เนี่ย มันจะเป็น overtone ที่1โทษ overtone ที่2ละ เป็น overtone ที่2แต่เป็น harmonic ที่3โอเคนะ เลยนะตอนนี้มี2แก่นแล้วนะ2อันแล้วนะ ความถี่มากขึ้นอีกก็จะมีป่องๆอีกอันหนึ่งก็กลายเป็น3ป่องกับอีกซีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นรูปถัดมา ก็จะมี3ป่องๆนะคะ1 2 3โอ้ย แล้วก็อย่างนี้ครั้งนี้นะ เพราะฉะนั้นถามว่ามีกี่ลูปนี่4ลูป1ลูปคือแลมด้าส่วน2แลมด้าส่วน2บวกแลมด้าส่วน2บวกแลมด้าส่วน2นะเพราะฉะนั้น L ของเธอจะเท่ากับเท่าไหร่นะ4แลมด้าส่วน2นะคะ นั่นก็แปลว่า แลมด้าของเธอเนี่ย เท่ากับ 2L ส่วนด้วยเลขอะไร4เธอโปรดสังเกตแลมด้านะ เมื่อกี้แลมด้าเป็น 2L ส่วน1 2L ส่วน2 2L ส่วน3พอตบนี่เป็น 2L ส่วนเท่าไหร่ฮะ4งั้นเวลาเธอหาความถี่อ่ะเป็นความถี่ครั้งที่4นี่นะ มันก็จะเหมือนเดิมอ่ะ v ส่วนด้วยแลมด้าแต่แลมด้าคือ 2L ส่วน4เป็นหายไปคูณกับเศษเป็นส่วนก็ได้เป็น 4V ส่วนด้วย 2L เสร็จแล้วเลยนะไอ้ v ส่วน 2L นี่นะฮะ v ส่วน 2L มันเป็นความถี่มูลฐาน แล้วตอนนี้มันเป็น4เท่าเพราะฉะนั้นรูปนี้เนี่ยเป็น overtone ที่3แต่เป็น harmonic ที่4เพราะฉะนั้นเลยนะตามสูตรแล้วรูปนี้นะ เธอจะพบว่า ความถี่ใดๆ เห็นไหมความถี่ใดๆมีคำว่า v ส่วนเท่าไหร่ฮะ 2L แล้วตัวหน้าเนี่ยมีเลขอะไรบ้างดู1นะ2 3นะ แล้วก็อะไรฮะ4เพราะฉะนั้นตัวนี้คือว่าคืออะไรเนี่ย n และ n คืออะไรมันสอดรับกันนะ จำนวนบาปค่ะ1 2 3 4นี่ก็เป็นเลข4ไง นี่รูปนี้ 1 2 3นี่ก็เป็นเลข3มี2มันก็เป็นเลข2เพราะฉะนั้น n คือจำนวนบับ และนี่เป็นสูตรทั่วไปหาความถี่ของท่อปลายเปิด2ด้าน n คือจำนวนบับเหมือนเดิม เสร็จแล้วงั้นลองไปหาแลมด้าสิแลมด้าคืออะไรอะ แลมด้ามีคำว่าอะไรหมดเลย 2L หมดเลยใช่ไหมฮะข้างบนนะ หารด้วยเนี่ยฮะเรียนนี่เป็นเลข4ก่อนหน้าได้เป็น3 2 1เพราะฉะนั้น 2L ส่วนด้วยอะไรคะ n นี่คือสูตร แลมด้า ความยาวคลื่นทั่วไป เรียนฮะเธอเข้าใจ ฉันบอกเวลาข้อสอบออกมา ปิดกับเปิดเธอว่าข้อสอบมักออกอันไหน ปิดคืออย่างเงี้ย เนี่ยนี่เนี่ยปิดหนึ่งด้านเนี่ยถ้าเปิดคือเปิดสองด้าน เพราะฉะนั้นจำสูตรไม่ได้ไม่เป็นไร นะจำไม่ได้ก็วาดรูปเอา นะคะ ทีนี้เธอนึกภาพอะใบหูเธออะ ความถี่ครั้งแรกที่เกิดขึ้น ลักษณะลูปจะเป็นไงอะมันก็ต้องเป็นรูปนี้นะอันนี้นี่สมมติเป็นใบหูเธอนะ เพราะฉะนั้นลักษณะลูปครั้งแรกก็ต้องเป็นอย่างนี้ ใช่ไม่ใช่ คือแลมด้าส่วนสี่ ดูซิว่าจากปากหูเธอไปที่นี่เท่าไหร่หรือ นี่เธอดู แก้ว โอ้ย เอาขวดแล้วกัน นี่นะเธอดูรูปนี้นะ นี่ เรียนฮะ ใส่น้ำระดับนี้ดัง เติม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 น้ำอีกเอาปรากฏว่าน้ำระดับนี้ตรงนี้ก็ดัง ดังกับดัง ห่างกันเท่าไหร่นะ แลมด้าส่วน2ถ้าเป็นท่อ resonance หลอด resonance หลอดกำทอนหลอดทดลองเนี่ย ดังครั้งแรกอยู่ที่นี่ มักจะเป็นแลมด้าส่วน4นะครับนี่นะ พอดังอีก ก็ห่างไปอีก loop หนึ่ง ดังอีกครั้งหนึ่งก็จะอยู่ที่นี่ นะดังดังดังจำไว้ให้ดีดังกับดังห่างกัน1 loop ก็คือห่างกันเท่ากับแลมด้าส่วน2เธอจำเทคนิคเนี่ยไปทำข้อสอบได้ทุกข้อเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อสอบกันนะข้างเรียน